สวัสดีจ้าเพื่อนๆแม่ทิพย์กะ เลาะสวนเก็บผลไม้กินสดๆจ้ะ สาลี่จ้ะ สุกแล้ว กินสดๆแล้วก็เก็บไปให้กวางพร้อมจ้ะพี่น้อง ปล่อยไก่ออกเลี้ยง คือเก่า มันสุกโดนแล้วจ้ะ มันสุกจนแบบว่า มันเริ่มนิ่มแล้ว เก็บสาลี่จ้ะ เห็นบ่จ้ะพี่น้อง สาลี่ เก็บใส่ถังไหมจ้ะ เก็บใส่ถังไปให้กวาง เต็มถังแล้วล่ะจ้ะเก็บเอ่อไอ้นั่นแล้ว เก็บแอปเปิลแล้ว นี่จ้ะ เห็นบ่จ้ะ เต็มถังแล้ว ก็ มาเอาสาลี่ตืมจักหน่อย เลาะสวนคือเก่าจ้ะพี่น้อง เลาะสวนไอ้ แอปเปิล ช่วงนี้มันเป็นช่วงข้าวแลงเนาะตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสามจ้ะ มึงเนี่ยจ้ะ ลูกสาลี่ ลูกสาลี่ เก็บไปให้กวาง ตะกี้เล่นเก็บอ่า ในดินเด้จ้ะตัวที่เขาร่วงไหมจ้ะ แต่ตอนนี้เก็บทั้งต้นแล้วขี้ข้านก้มจ้ะพี่น้อง ทั้งต้นมันก็บ่มีคนกินคือเก่าเลยจ้ะมันก็สิร่วงคือเก่านะกะสู้ดีก็เก็บทั้งต้นเอาโลดจะบ่ได้ก้ม บ่ได้ก้มยากจ้ะ เสียงไก่ เสียงไก่เขาหากินจ้ะโคเคียโคเคียอยู่นั่น เต็มถังเลยจ้ะ ยังแต่สิยกออกไป ให้เขา แต่ว่าก่อนจะยกออกไปก็ เอาไก่ไก่เขาเล่าก่อนจ้ะ ถึงจะยกออกไป ตอนที่กระของออกไปไม่จ้ะตอนนี้ก็เอาไว้นี่ก่อน เก็บ เป็นพวงเป็นพวง เขาเริ่มที่ร่วงเลยจ้ะ เมื่อไก่ตัวนั้นไปวนไปวนถ่ายกินเงียไหมจ้ะพี่น้อง พูนวนอยู่พุ่น อยู่น้ำถังพุ่น เขาไปวนอยู่หันซุมือซุมือเลยจ้ะ วันนี้มึง มึงแอปเปิลกะล่อนจ้ะ ไอ้ใบเขาร่วงเลยจ้ะพี่น้อง แม่ที่บ่ฮู้ว่าปีนี้เป็นหยังเขาคือบ่บ่ร่วงไหมจ้ะแอปเปิลกะล่อนไหมจ้ะ เนี่ยเริ่มแตกเริ่มหยังละ แต่ว่าปกติเนี่ยเขาจะร่วงไปหมดแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง แอปเปิลกะล่อนแต่ว่าปีนี้เนี่ยใบเขาร่วงแล้วจ้ะ ลูกเขายังมีอยู่ทั้งต้น ปกติร่วงหมดแล้วจ้ะ แอปเปิลกะล่อน เพิ่นเอิ้นแอปเปิลหยังบุ โดนกินโดนหยังกัดกินไปเลยจ้ะ แต่ว่าหังคือบ่ร่วงบุนี่ แปลกอยู่ ปกติร่วงหมดแล้ว ใบเขาก็เริ่มร่วงแล้วจ้ะ ใบแอปเปิลนะจ้ะ อืม ใบสาลี่คือกันจ้ะ เริ่มร่วงแล้ว หวานอย่างเดียวแล้วจ้ะ บ่มีอมเปรี้ยวอมหวานแล้ว หวานอย่างเดียวจ้ะพี่น้อง ยังมีหลายต้นอยู่เด้อจ้ะแอปเปิลน่ะ อืม ที่บ่ทันได้ร่วงไหมจ้ะ นี่ต้นนี้ก็เหลือหลายอยู่จ้ะ เห็นบ่จ้ะ เนี่ยต้นนี้ก็เหลือหลายอยู่พุ่นน่ะ ที่บ่ทันได้ร่วงไหมจ้ะ เนี่ย นี่สิ เหลือหลายอยู่จ้ะ เห็นบ่ เนี่ย แต่ว่าต้นนี้แซ่บจ้ะพี่น้อง นี่ต้นนี้แซ่บแซ่บ บ่ บ่ดกปีนี้ แต่ว่าหังแซ่บไหมจ้ะ เปลือกบาง เปลือกบาง เปลือกใสจ้ะ ก็มันสิแซ่บไหมจ้ะ เนี่ย ต้นเขาหังบ่ดกดอกจ้ะปีนี้ ซุปีดกอยู่จ้ะ เริ่มเหลืองแล้วจ้ะ ใบเหลืองแล้ว ใบเขาเริ่มเหลืองแล้วจ้ะ รสชาติยังบ่ทันได้สุกปานใดเด้อจ้ะ ต้นเนี่ย ยังแบบว่า อมเปรี้ยวอมหวานอยู่แม่จ้ะพี่น้อง อมเปรี้ยวอมหวานอยู่ยังบ่ทันได้สุกปานใด อืม แต่ว่ากรอบดีดีจ้ะ กรอบ อืม เต็มอยู่จ้ะ ยังเหลือหลายต้นอยู่แอปเปิล สาลี่ก็ร่วงบ่ทันหมดจ้ะ สาลี่ก็เหลือหลายคือกัน ยังร่วงบ่ทันหมด แต่ว่าใบเขาเริ่มเปลี่ยนสีเริ่มแบบว่า ใบเริ่มร่วง อืม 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 เอามา อืม หืม อ่ะ Come on. <laughs> Come on. ไม่เอา Come on. ว้าว ไปแล้ว อ่ะ ปกติจะกินได้จ้ะ มักกินในมือนี่แหละ บัดนี้ผลไม้มันเยอะแยะ มันแบบว่า กินจนบ่ฮู้จักสิกิน คือกันกับคนเบื่อ เบื่อผลไม้จ้ะ หากินแมลง พวกแมลง หลายโพด ผลไม้มันหลายโพดจ้ะพี่น้อง กินบ่หวาดบ่ไหว แม้แต่ไก่ยังกินบ่หวาดบ่ไหวจ้ะ มันหลายแฮง บัดนี้ก็เลาะหากินแมลงบัดทีนี้ ไปเลยเด้อจ้า เลาะสวน พาเลาะสวนคือเก่าจ้ะ ไปเลยจ้า บ๊ายบายจ้า